เป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตสนุกไหมครับ
ยัง
เอาเริ่มสิครับ
ยังไม่เริ่มก็เอาละ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน
เอาเราสวัสดีทักทายก่อนครับ
สวัสดีครับ
รบกวนปิดประตูก่อนได้ไหม
พวกเรา PEBACA ครับ
โอเคเป็นไงบ้างความพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้
โอ้เต็มร้อย
ใช่ครับ
เต็มร้อยให้เท่าไหร่
ตูเอ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้ก็
เต็มร้อยก็ให้
พร้อมมากๆแล้วครับ
ร้อย
เราก็ซ้อมกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เราว่าวันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้น ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเราถือว่าพร้อมมากๆครับ
ใช่
เพราะว่าวันนี้ก็คือวันโชว์แล้วเนาะ
ใช่ แต่เชื่อว่าหลาย ๆ อย่างแบบทุกคนจะจอยม่วนไปกับพวกเราได้ เพราะมีแบบอะไรที่มันไว้
เข้าถึงได้ง่ายมากเลยครับ
มีความ nostalgia
Nostalgia
ความรู้สึกวัยเด็ก nostalgia
อะไรอย่างนั้นนะหรือว่าแบบ
ลึกอะไรเงี้ยครับ
เป็นความแบบอะไรที่ทุกคนน่าจะต้องแบบเข้าถึงอะไรเงี้ยใช่อยากให้ทุกคนอินม่วนไปกับมันครับ
จริงอาจจะด้วยความที่ว่าแบบว่าคริสสิงออฟกันเตนิวอยู่บนคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยมากๆคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยท้าทายพวกเรานิดนึงเพราะว่าพยายามอยากจะหาอะไรที่มันแปลกใหม่
เออใช่ใช่ใช่
แบบว่าหลายๆคนแบบอาจจะไม่เคยเห็นพวกเราหกคนทำอะไรแบบนี้
ใช่
ซึ่งขนมาเต็มที่เลย
ใช่อะไรใหม่
คนน่ะแปลกครับ
ครับ
แล้วตามครับตามคอนเซปต์ด้วยมันเป็นวัดไงงานวัดใช่ไหมมันคือแบบเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับ
มันมีอะไรอยู่บ้างสำหรับว่างานวัด
โอ้ยเยอะแยะเลย
เยอะเลยก็เรานึกถึงอะไรล่ะ
ๆ พระไหมครับมีพระ
พระ
พระก็มี
นี่ไงมีพระอีกเดียว
พระก็มาถ่ายรูปกับเราวันนี้
เออมีพระมาถ่ายรูปกับเรา
ก็มีแฟนคลับแต่งตัวเป็นสังฆทานมาแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ตรงคอนเซปต์มาก
มีลูกนิมิตไหมลูกนิมิต
ลูกนิมิตยังไม่เห็นนะ
รูปนี้เห็นแล้วแต่ว่าเป็นรูปแบบที่คาดผมของน่าจะเป็น baby มั้งอยู่ตรงเป็นรูปเป็นเม็ดอยู่ตรงนี้
แต่ว่าผมรู้เลยว่าเดี๋ยวพวกพี่ๆนักข่าวพอถึงเวลาที่คอนเสิร์ตเริ่มจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไปเปลี่ยน
อ๋อใส่หน้ากันเร็ว
โอ้โห
ไม่ก็เปลี่ยนที่ไปอยู่ฝั่งนู้น
เปล่าไม่
มีสิทธิ์
ใกล้กันใกล้กัน
เข้าใจได้เข้าใจได้
อย่าให้รู้นะว่าใครไป
อย่าให้ฉันรู้นะ
เข้าใจได้
แต่ละคู่เตรียมโชว์ของมันยังไงถ้าใน part คู่กัน
พูดถึงคู่ของตัวเองกัน
แต่จริงๆต้องเท้าความก่อนว่ารอบนี้คือเราอยากจะพยายามทำให้มันเป็นแพ็ค6คนให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้มีการแบบแยกแบบสุดไปเลยอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าคอนเสิร์ต PEBACA เนี่ยทุกคนก็จะมีปล่อยซิงเกิลปล่อยเพลงของตัวเองออกมาอะไรเงี้ยครับก็เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโชว์ในแต่ละคู่บ้างอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
ของที่สิงห์เหมือนเดิมเน้นร้องครับ
นึกว่าพี่สิงห์จะลงไปถ่ายรูปให้
เอาจริงๆอ่ะผมเสนอตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ตั้งแต่ที่คิดธีมคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาเงี้ยพี่เล่นกันไป5คนเดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปให้
มันจะไม่สมบูรณ์
ใช่
ไม่สมบูรณ์
ไม่ได้
ทุกคนเอานะ แต่พี่ถามไม่เอา
ใช่แล้วเราของพี่ออฟกันล่ะครับ
ของเราก็เน้นความน่ารักอยู่แล้วเน้นความ
เน้น dance เน้น dance เน้น dance
จอย
ดูจากชุดน้องกันที่มาสัมภาษณ์ก็เข้าใจว่าน่ารักเลย
ใช่ไหมล่ะน่ารักกว่าเซ็กซี่อ่ะอย่าแกเราดู
ออเดิร์ฟนะ
ไม่
ออเดิร์ฟ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเข้าธีมแล้วไงเป็นธีมงานวัด
แต่จะเป็นวัดที่ไหนเดี๋ยวเราดู
อยู่ในวัดเซ็กซี่มากไม่ได้
ใช่
ก็คือวัดน่ารัก อย่าง
เตนิวล่ะ
เป็นความ
เป็นความลับครับ
เล่นวันนี้
นี่ประโยชน์พี่ขอ
เป็นความคาดเดาไม่ได้เลยกัน
คาดเดาไม่ได้
ความคาดเดาไม่ได้
คาดเดาไม่ได้นี่หมายถึงพี่เต
นิวครับโอเค
หวานปนขมแล้วกัน หวานอมขม
หวานอมขมกลืน
อย่างไรคนกังวลว่าจะร้องมากกว่าโชว์พูดหรือว่าจะพูดมากกว่าร้อง
ผมว่าเท่ากัน
พอดีมาก
ผมว่าเท่ากันเลย มีพูด มีร้อง
มีเต้น
มีเต้นคือมันครบแล้วมีเล่นด้วยเพราะว่าเวทีเราสวยมาก
ได้พูดหน่อย
อยากโชว์เวทีเหมือนกันวันนี้
มันดีนะ
อะไรนะครับ
รู้ได้ไงอ่ะมันเป็นความลับหรือเปล่า
มันมีโพสต์
อ๋อ
เขาตอนเขาซื้อบัตรไงเพื่อน
โอเค
เขาเลือก
ตอนซื้อบัตรไม่มีผังเวที
โอเคโอเค
บอกเลยว่าความอลังการของเวทีนี้คือสมฐานะมาก
สมฐานะมาก
สมฐานะของสถาพรด้วยครับ
หลายคนจะถามมาว่าเราเป็นรุ่นเสาของ GMMTV เรารู้สึกไงครับ
มันกดดันไหม
ก็น่าจะเล้าๆหน่อยนิดนึง
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ก็ถือว่าเราก็โตมาด้วยกันโตมากับ GMMTV อะไรอย่างเงี้ยครับก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ทำตามอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันไม่ดี
ก็อย่า
ไปทำตามอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ดี
ไม่เห็น
แต่จริงๆผมว่าพี่เบก้ารอบนี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากต้องการให้ทุกคนมีความสุข
ใช่
แล้วก็มีเสียงหัวเราะก็พอ
จริงอันนี้จริงๆแบบเหมือนแบบ ช่วงแบบแรกๆที่ทำคอนเสิร์ตมันจะมีความแบบห่วงว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงอย่างวันเราจะต้องเป็นแต่อันนี้เรารู้สึกว่าเราห่วงว่าเราอยากให้ทุกคน joy ไปด้วยกันสุดๆอะไรเงี้ยมันเป็นความตั้งใจของเรา
มันกดดันไหมอ่ะโอ้โหสาม
คาดหวัง
ระดับตำนานแล้วแบบ
รุ่นน้องดูอยู่นะ
คือตอนแรกตอนคิดคอนเซปต์อะกดดันพุ่งตรงเลยแต่ว่าพอคอนเซปต์ออกมาแล้วอะ
พอมันทำให้เราเป็นร่างแล้ว
ให้มันแบบเราก็เลยผ่อนคลายแบบเยอะมากๆครับแล้วมันเป็นสิ่งที่มันเป็นตัวเราทั้ง6คนด้วยเราแบบเราประชุมกันมาแล้ว
สิงห์บอกถามกูยังเป็นตัวเราอะสิงห์บอกเป็นตัวกูหรือเปล่า ไม่เป็นได้
พยายามเป็นหน่อยพยายามเป็นหน่อยก็ต้องดึงมันเข้ามา
เป็นให้ได้เลยตากล้องอาจจะเป็นให้ได้เลย
แต่ว่าทุกคนน่าจะสนุกกับคอนเสิร์ตนี้มากๆครับคิดว่านะ
แต่น้องๆมาดูเยอะนะคะ
จริงเหรอ
เขาบอกว่า
อาทิเช่น
มันต้องมีเนี่ย
มันต้องมีบ้างแหละ
ภูวินไปดูคนอื่นเนอะ
ภูวินบอกว่าพี่วันที่22พี่ว่างไปดูคอนเสิร์ตนี้กับผมไหม อะไรนี่บอกว่างว่างไปดิ
ว่าไปดิ22ไหน22มีนาตอนแรกนึกว่า22เดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้กดดันเรื่องว่าน้องๆมาดูหรืออะไรอย่างนี้หรอกครับแต่ว่าคืออย่างที่บอกไปว่าเราอยากพยายามหาสิ่งใหม่เพราะว่าคริสสิงห์ออฟกันเตนิวอ่ะคืออยู่บนคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้วเลยไปกดดันว่าเราจะทำยังไงให้มันแปลกดีให้มันใหม่ดีอะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับ สิ่งที่กลัวอย่างเดียวคือจบคอนเสิร์ตกลัวน้องไม่เคารพแค่นี้
แค่นั้นก่อนหน้านี้คือน้องเคารพทุกคน
ก็ไม่
จริง
เสมอตัว
ผมลืมคิดไป
น้องมันไม่เคารพเราแต่แรกแล้วหรอ
มึงเพิ่งรู้เหรอครับ
เอาหมด
ครับ
อ่ะอย่างเป็นคนเป็นห่วง
ครับครับพี่ครับ
อยู่เข้ากลางเลยครับ
เข้าเลยแถลงไปแถลงพูด
ครับผมก็ไม่ร่างกายนิวตอนนี้ ก็เล่าแบบสั้นๆนิดเดียวก็คือเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับผมก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็คือกล้ามเนื้อหัวใจมันบวมเนาะอักเสบแล้วมันก็เลยบวมทีนี้พอมันบวมปุ๊บมันก็จะทำให้แบบการเต้นของหัวใจไม่ค่อยดีนะครับก็ตอนนี้ก็รักษาไปเรื่อยๆเนาะก็ด้วยการให้สเตียรอยด์ใช่ไหมครับก็หัวใจมันก็อาจจะแบบค่อยๆหายบวมไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็หายบวมไปเยอะแล้วแต่ว่ายังบวมอยู่ครับผมก็หัวใจยังเต้นแบบยังไม่ปกติแหละแต่ว่าวันนี้เต็มที่แน่นอนเต้นได้ครับผมไม่ต้องห่วง
แต่คุณมีตัวช่วยดีด้วย ตัวช่วยคุณก็ดีมาก
โอ้ผมใช้ Samsung Galaxy Watch ในการ
ไม่คิดว่าตัวช่วยจะส่งให้เต
เออ กูที่ประคองไม่ประโยชน์เลย คอยประคองทุกคน
โอ้โหไม่คือหมายถึงว่า
ชมแต่นากา
ก็ดูก็คือหมายถึงว่าก็
ไอ้เรา
มึงลืมไปแล้ว
ชงไป
อันนี้ก็ชงไวผมก็ตอบไว
ไม่รู้เรื่องเลย
ก็เนี่ยครับก็ประมาณคือตอนนี้หัวใจมันยังบวมอยู่ครับแล้วก็วิธีรักษาเนี่ยก็คือการพักผ่อนเท่านั้นนะครับแต่ว่าบังเอิญเรามีคอนเสิร์ตแล้วก็เราก็คุยกันแล้วว่ามันไหวไหมซึ่งเราก็คุยกับหมอปรึกษากับหมอแล้วก็กับทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไหวแล้วก็การซ้อมการอะไรก็รู้สึกว่าเราเป็นไปได้แล้วก็ตอนนี้ก็คือขอตอนซ้อม run through หรือว่าอะไรจริงๆก็คือมันก็เป็นไปได้หมดเลยคือมันสนุกแล้วก็ม่วนจอยเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรขาดไปครับผม
คนที่ช่วย
ตอนแรกก็เกือบแล้วนะ
เกือบแล้ว
เกือบไม่มีวันนี้
ไม่ได้คนที่ช่วยประคอง
เออเป็นไงบ้าง
save เขายังไง
ประคองตัวเองก่อนนะ <laughs> ไม่ก็คือเราก็ต้องคอยดูแหละเหมือนเวลาเราแบบหันซ้ายหันขวาก็ต้องดูว่าเขาแบบเหนื่อยเนี่ยเพราะบางทีแบบเต้นๆไปสักพักเขาจะ heart rate ขึ้นพอ heart rate ขึ้นก็จะ
คือ
ก็ต้องแบบต้องเขาเรียกว่าต้องเดิน
ต้องพักคือความรู้สึกมันเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนแบบพี่ๆกำลังวิ่งอยู่ตอนที่แบบวิ่งเร็วสุดๆแล้วแบบ
อะไรเงี้ย
heart rate แบบ 170 ใช่ไหมครับแต่ผมอะถ้าเกิด heart rate ขึ้นประมาณแค่แบบ140อ่ะมันก็จะความรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่ 170 อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับเออไม่ใช่ความเร็วนะหมายถึงว่าหัวใจเต้นเออคือความรู้สึกมันจะเป็นอย่างนั้นครับแล้วมันก็ต้องแบบมันจะแบบเหมือนมันจะตายครับมันหายใจไม่ทันเลย
ไม่ใช่ มันไม่ใช่จะตาย มันเหนื่อย
เออมันเหนื่อยเหนื่อย
เลยต้องนั่งพัก
ต้องพักต้องพักครับ
คือเวลาที่นิวเหนื่อยมากๆ หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเบรกครับ เบรกแบบ 5 นาที กินน้ำอะไรให้แบบลงมาก่อนแล้วก็อ่ะซ้อมกันต่อประมาณ
แสดงว่าก่อนหน้านี้มันมีปรับเปลี่ยนโชว์ไหมว่าให้
ตอนแรกเคยมีปรับครับ แต่ว่าตอนนี้ปรับกลับมาเป็นเหมือนใกล้ๆเดิมแล้วครับ
ใช่
เพราะว่าบางท่าอะไรเงี้ยแบบต้องกระโดดเยอะอะไรเงี้ยครับมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าหัวใจมันก็จะแบบว้าวว้าวว้าวครับ
เพราะมีคนเพราะบางคนลืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือมีคนทำแทนไหมตอนกระโดด
พี่รับจบไหมเพราะว่าถ้าสมมติถ้าพี่นิวเขาแบบพักมึงเรา100อยู่เราเพิ่มไป2
รอบนี้เขาแบบสนิทกับร่างกาย
เอา part ตัวเองให้ถึงก่อน ก่อนที่จะไปช่วย part คนอื่นอ่ะ ก่อน
ตอนแรกสองคนนี้จะต้องกระโดดก็ต้องเปลี่ยนเป็นให้พี่ๆแดนเซอร์ช่วยๆกันโดดแทนอะไรเงี้ย
เราให้ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นพี่สิงห์กับ
ให้พี่สิงห์
กระโดด
พี่สิงห์เขาคล่องตัวมาก
เฮ้ยผม
อย่าใส่
พี่ว่าอะไรนะ
จะให้พวกผมสองคนเต้นเหรอ
เออ
รับจบแทน
นี่ไง
แต่ผม
ปกติเขาจะไอ้นี่
หรือเราตัดเต้นออกไปเลยดีไหมฮะ
เอออย่าพูดเลยวันนี้ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันทุกคน
ใช่คือวันนี้คือ
วันนี้เป็นผลงานของเราแล้วกันว่า ให้การเต้น
ใช่
วันนี้
คือเรียกว่าเราให้เกียรติแดนเซอร์ดีกว่า คือเราไปเต้นเยอะอะแดนเซอร์เขาเราแย่งซีนนะ คือเราจ้างเขามาเราควรให้เกียรติเขาเราก็เออนึกออกว่าเขาทำงานกับเรามานาน
คอนเสิร์ตพีเบก้าเนาะ
จริงๆแม่เห็นแฟนคลับที่เขาตามเรามาตั้งแต่รุ่นแรกๆจนนี้เขาก็ยังอยู่
โอ้ยดีมากเลย
โอ้ยยิ่ง
ครอบครัว
แบบของบ้านคริสอะ
อุ่นมากอุ่นหนาฝา
แม่
ครับผมก็มีด้วยความที่คุณป้าคุณยายอะไรมาดูเยอะอะไรเงี้ยครับไม่รู้ว่าบางทีมาจากคนได้ซองด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าดูแบบเอ๊ะแปลกตานิดหน่อย
ไม่ พ่อแม่น้องน้องอะไรนะน้องที่
อ๋อน้องมาร์ช
น้องมาเออน้องมาใช่เออใช่ป่ะ
ตอนนี้เขาไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศ
อ๋อเออไม่แล้วแต่ยังจำได้เลยแล้วแต่เหมือนแบบเขาได้เห็นมาแต่รู้สึกแบบเออเรายังอุ่นใจแทนแล้วแบบ support กันมาตั้งแต่ตอนนั้นกี่ปีแล้วนะแบบนานมากเลย
ตั้งแต่7 ขวบอะ
60 กว่าปีได้
โอ้โหผ่านมาแล้ว 60 ปี
ผ่านมาแล้ว 60 ปีเหรอ
แล้วพี่จะเอาอะไรกับพวกผม
ก็ไม่เขาพี่ก็ถามไปเรื่อยๆแหละ
ครับครับ
ตอบแบบนี้ก็เอาโอเคได้
พี่ก็เลยถามว่าจะร้องมากกว่าหรือจะคุยกันเยอะมากกว่า
เขาเท่ากัน
เขาเท่ากันพอๆกันเลยครับ
อย่างคุณคาดหวังโชว์น้องกันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดูจากเสื้อเลยไม่รู้หรอกครับว่าจะโชว์แนวไหน
เราก็มีการมา adapt กับงานวัดไง จะไปได้แค่ไหน
คือหลายคนแบบว่า เอ๊ะ แบบชุดน้องกันโชว์น้องกันจะ adapt ยังไงกับงานวัด
ใช่
จริงๆก็ตามๆพี่ๆเพื่อนๆ
ใช่ ก็เอาให้แต่พอดีอย่าให้พระดุ้งมากก็อยู่ในวัดอะนึกออกปะเราเป็นโชว์ในวัดอะเดี๋ยวพระจะดุ้งเกิน
ใช่เราก็ตามๆเขาไปครับ
มีไหมแบบว่า เออเราเตรียมไว้แล้วแล้วห้าคนนี้แบบ
จึงแน่นอน
เออ
คือเมื่อวานอ่ะตอนที่เราอะไรนะซ้อมกันเสร็จ run through กันเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะมาถามว่ามีแก้อะไรไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีชุดหนึ่งที่กันอยากใส่มาก แต่ว่าตอนแรกมันใส่ไม่ทันและทีนี้พอมันต้องมีเพิ่มชุดขึ้นมากันก็เลยเสนอไปว่าเดี๋ยวเราจะใส่ชุดนี้
ใช่ เพราะมันเป็นชุดที่ค่อนข้างแบบเซ็กซี่ประมาณ
ไม่รู้ว่ามันยังไงก็ต้องรอดูว่าวันนี้จะได้ใส่
แล้วถ้าต้องการใส่ชุดนั้นทุกคนก็ต้องใส่ชุดเหมือน
ใช่ไงแล้วโดนเบรกไง
มีสะกิดนะ
ก็เลยบอกว่าเออแล้วเพื่อนๆล่ะจะไหวกันเหรออย่างเงี้ยครับตอนนี้
แต่น้องกันเตรียมมา
ของพี่เขาของพี่บอล
ใช่
ซึ่งเตรียมมา6ชุดพอดีทุกคน
ไม่แน่ใจนะ
หลายชุดหลายชุดถือว่าหลายชุด
จริงๆจริงๆมันมีชุดสำรองที่สำรอง
อยู่ดีก็มีชุดสำรอง แล้วเป็นไงบ้างก่อนหน้านี้คือตอนที่จองบัตรเรากังวลว่าจะรวมคนอยู่ดีก็โซเอา มันต้องมีของพิเศษแล้วนะ
เอ้ย
ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันครับถือว่าโชคดีมันอาจจะเป็นการรวมตัวครั้งแรกในคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกด้วยของพวกเราทั้ง 6 คนเลยอย่างเงี้ยคนก็เลยอยากจะเห็นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าอีพวกนี้มันก็อยู่มานานแล้วนะมันก็เลยแบบเฮ้ยถ้ามันแบบไอ้พวกที่อยู่มานานแล้วอยู่ด้วยกันมันก็คงจะเป็นวายอีกวายหนึ่งในบนคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับ
ก็อยู่อย่างมีคุณภาพ
มีมาเข้ามาแบบโซเอามีตอบแทนเพื่อ สมนาคุณ
เนี่ยเราตอบแทนด้วยโชว์บนเวทีนี่แหละ
ตอบแทนด้วยนะครับ
ใช่
ความสุขบนโชว์
ขอบคุณ
ครับ
ก็แต่ว่าโชว์ที่เราคิดมาในวันนี้มันเป็นโชว์ที่เรายังไม่เคยทำในหลาย ๆ part หลาย ๆ part เลย
คือถึงบัตรจะโซเอาไปแล้วแต่ว่าคนที่แบบซื้อไม่ทันก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ ยังซื้อออนไลน์ได้อยู่ตอนนี้ยังขายได้อยู่ตลอดเวลาซื้อได้ตลอดเวลาครับ
ครับผม
แล้วมี guest ไหมคะ
จ๋า
มี guest
guest เราเชิญเราเลือกยังไง
guest เป็นคนในทั้งหมดครับ
โอ้ย
เป็นพนักงานครับ
อ๋อ
พนักงาน
ใช่
ประหยัดงบ
ใช่อ่ะจริงๆนะนี่พูดจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะอยู่ใน part ไหนบ้างครับ
ความสัมพันธ์ของเราที่เราเลือก guest มาเขาสัมพันธ์ยังไงกับเรานอกจากเขาเป็นพนักงานที่มีบัตรแล้ว
ก็เนี่ยเขาก็โตมาเขาโตมากับเราอ่ะ
ตอนนี้เราต้องระวังเพราะเขากำลังพยายามล้วงอยู่ว่า
ใช่ใช่
เรารู้จักกันมานานรู้จักตั้งแต่แบบ
รู้จักกันมานาน
ทีมงานทำงานกันมานาน
กับกันต้องตอบได้
ฉันไม่หลุดหรอกนะ
ยังไม่ได้ถาม
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง guest ที่เราเลือกมามันมีความสัมพันธ์กับเรายังไง
ความสัมพันธ์เหรอครับ
ทำไมถึงเลือก guest เซตนี้มา
อย่า
guest เซตนี้เหรอครับ เอาเป็นว่าเราเลือกเนี่ยสิ่งที่เขาเรียกว่าเราเลือกสิ่งที่อยู่ถูกที่ถูกทาง เราเลือกเขามาอยู่ใน part ที่เขาสมควรอยู่ที่สุดและไม่มีใครแทนเขาได้
ซึ่งเขาอยู่ใน part ไหนคะน้องกัน
part ไหนไม่รู้แต่ว่าเป็นพี่ๆที่กันชอบเมื่อก่อนเวลากันเข้าตึกบ่อยๆกันชอบไปเล่นละครกับเขา
พี่ๆละ
จะไปเล่นแบบอู้เล่นเล่นบทบาทสมมุติอะไรเงี้ยครับใช่เล่นกันแล้วพี่เขาแบบว่าเล่นได้ไงเราก็เลยเชิญมา
เกือบแล้วนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ยเครียดเครียดรู้สึกไม่เคยเครียดเลยเครียดเหมือนจะโดนล้วงความลับแล้วก็
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากบัตรออนไลน์ด้วยแล้วก็ฝาก
ขอบคุณ
โอเค ก็
ครับผม
ฝาก PEBACA What a Concert สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็บัตรโซเอาเรียบร้อยใครที่อยากซื้อบัตรอีก แต่ว่าตอนนี้มันโซเอาไปแล้ว แล้วก็ดู live streaming ได้นะครับ ที่ Thai Ticket Major นะครับ สามารถซื้อได้เลย ตั้งแต่ตอนนี้ถึงกี่โมงเลยครับพี่นุ้ย
ซื้อได้เรื่อยๆครับ
ได้
ได้ตลอดเวลา
ยาวๆยาวๆจนกว่าเธอจะคอนเสิร์ตจบอะครับ
ใช่แต่ว่าใครที่ซื้อแล้วเนี่ยมันมีแบบว่าใคร
ซื้อเก็บไว้ดูย้อนหลังได้
ก็ดูย้อนหลังได้
ใช่
คือซื้อได้ตลอดเวลาครับ
ครับผม
พี่นิวมีอะไรอยากฝากไหมฮะ
ครับผม
ขอบคุณแฟนๆ
ที่เขาให้กำลังใจ
ก็ฝากก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เป็นห่วงมานะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมที่เข้าใจกันแล้วก็แบบให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ผมก็ยังไงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ PEBACA นะครับผมพวกเราทั้ง 6 คนนะครับเต็มที่แน่นอนครับเดี๋ยวไปเจอกันแน่นอนไปเจอกันได้เลยครับ
โอเคเกือบดีแล้ว
โอเค
สะดุดตอนท้าย
นิดหน่อยนิดหน่อย